สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะมาเฉลยเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะเป็น cg328 ว่าทำไมถึงเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนเครื่องมีอาการ เครื่องเร่งเองนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปลากยาวๆไปประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เครื่องมันจะมีอาการเร่งเองในขณะที่เราไม่ได้ เร่งคันเร่งเลยนะ แต่พอเครื่องเย็นเนี่ยเราสตาร์ทเครื่องตอนเครื่องเย็นสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยมันปกติเดินเบาได้ปกติเร่งได้ปกติ แต่พอเครื่องร้อนมันมีปัญหาทันทีเครื่องเร่งเองเครื่องเร่งตลอด อ่าเร่งตลอดไม่พอเวลาเราอ่าเร่งใช้งานจะใช้งานจะใช้ตัดหญ้าตัดอะไรเนี่ย มันตัดไม่ได้นะครับเครื่องวูบเครื่องสะดุด อ่าอาการนี้ เบื้องต้นผมถอดหัวเทียนออกมาเช็คหัวเทียนปกตินะครับอ่าไม่มีคราบเขม่าไม่มีอะไรไปเกาะที่หัวเทียน แล้วก็เช็คคาบูนะครับเช็คคาบูอ่า เช็คคาบูเช็คระบบน้ำมัน พวก ทางเดินน้ำมันนะครับจากถังน้ำมันไล่ลงมาเลย น้ำมันก็ไหลจากถังลงมาดีนะครับไหลแบบ ลวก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 ลงมาสะดวกเลย ไม่มีช่วงติดขัดหรือไม่มีช่วงที่ว่าไหลแรงช่วงแรก แต่ช่วงหลังมันไหลเบาอันนี้นะมันไหลแรงตลอดเลยก็ตัดปัญหาในส่วนของ การไหลของน้ำมันจากถังลงมาตัดออกไปนะครับไปเช็คในส่วนของคาบูต่อ คาบูนะครับถอดออกมาเช็ค เช็คระดับน้ำมันนะครับใน ห้องลูกลอยนะครับก็ปกตินะครับปกติตั้งระดับน้ำมันพอดีแล้วแต่ทำไมมันยังมีอาการอยู่ เมื่อเช็คระดับน้ำมันในคาบูเสร็จ ต่อไปผมก็ถอด ซีลนะ ถอดเช็คซีลทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะของตัวเครื่องเป็นซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ถอดออกมาเช็คแล้วก็ปกติไม่มีรอยรั่วอะไรยังไม่เอะใจเกี่ยวกับเรื่องคอยล์หัวเทียนเลยนะทีแรก ก็ยังคิด อยู่กับคาบูเหมือนเดิมนะก็เลย มาลื้อคาบูเช็คอีกนะเช็คระดับน้ำมันในถ้วยคาบู อีกรอบสองนะก็ยังปกติ นะแล้วก็เช็คการไหลน้ำมันจากถังลงมาผ่านคาบูลงมามันก็ไหลตลอดไหล ไหลแบบไหลแรงๆอ่ะ ทีนี้ เพื่อเพื่อที่จะตัดปัญหาให้แคบลงก็คือเอาคาบูตัวใหม่มาใส่เลยใส่เข้าไปปั๊บ ปัญหายังเป็นเหมือนเดิมไม่จบนะครับ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนไปซื้อคอยล์หัวเทียนตัวใหม่มา แล้วเอามาวัดค่าโอ้โห ค่าความต้านทานของคอยล์หัวเทียน ต่างกันมากนะครับค่าความต้านทานต่างกัน ทีนี้ เลย เปลี่ยนคอยล์หัวเทียนตัวใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็เอาไป test ดู โอ้โห จบปัญหาเลยครับเพื่อนๆ จบปัญหาเลย เดี๋ยวผม จะพาเพื่อนไปดูนะครับ วิธีการวัดคอยล์หัวเทียน อันนี้เป็นคอยล์ตัวใหม่ ส่วนอันนี้เป็นคอยล์ตัวเก่านะครับ มาดูวิธีการวัดค่าความต้านทานของคอยล์หัวเทียนกันนะ วัดดูแล้วท่านต้องดูค่าเอาไปเปรียบเทียบกับคอยล์ของท่านด้วยนะครับ ถ้าหากเจอปัญหาเหมือนผมเนาะ ปรับโอห์มมาเสร็จ <coughs> เอาขั้วบวกนะครับ ไปจิ้มใส่ปลายหัวเทียนขั้วลบมาจิ้มใส่ขั้วลบของตัว หัวเทียนนะฮะเนี่ยค่าขึ้นแล้วเห็นไหม อันนี้เป็นค่าตัวเก่านะครับ ค่าตัวเก่า ค่าความต้านทานของตัวเก่านะครับ ได้ประมาณนี้นะ ขึ้นตามภาพเลยนะ เก้าจุด เนี่ย มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ ประมาณเก้านะ เอาตีเป็นเลขกลมๆเลยเก้านะครับ ส่วนค่าความต้านทานตัวใหม่นะ เราจะเห็นได้ว่า ค่ามันจะอยู่ที่สิบกว่าถึง ยี่สิบกว่านะครับ ไม่เกินสามสิบนะ ประมาณนี้สิบห้า แต่ไม่เกินสามสิบนะครับ เช็คแล้วนะครับ ค่าความต้านทานแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาการเนาะ หลังจากที่เราดูวิธีการ วัดนะ แล้วก็เช็ค ค่าโอห์มของคอยล์หัวเทียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาสรุปอีกทีนะ อาการที่เกิดขึ้น เวลาเครื่องเย็นปกติ เครื่องร้อน เครื่องเร่งเอง แล้วก็ เร่งสะดุด เร่งวูบนะครับ เร่งเองในขณะที่เราเดินเบานะ ปล่อยเดินเบาไม่ได้เร่งอะไร มันก็เร่งเอง เออขึ้นแบบ เราตั้งสกรูปรับรอบเดินเบาให้ต่ำสุดแล้ว มันก็ยังเร่งเอง แล้วก็เร่งวูบนะครับ เร่งวูบ เร่งไปแล้ววูบ บางจังหวะมันก็มีดับบ้างนะครับ แต่สตาร์ทใหม่มันก็ติด ติดแล้วก็ยังวูบเหมือนเดิมนะ อาการนี้เป็นเฉพาะตอนเครื่องร้อนนะครับ พอเราเช็คทุกอย่างแล้ว อ่า ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนสรุปแล้วเป็นที่คอยล์หัวเทียนจริงๆ หลังจากที่เปลี่ยนคอยล์หัวเทียนเสร็จก็ไป test ดูทีนี้ตัดลากยาวๆเลย เป็นชั่วโมงนะครับ ตัดแบบไม่มีพักเลยนะ สามสิบนาที อ่า ไปถึงชั่วโมง แล้วก็ถึงชั่วโมงกว่า ไม่มีพักเลย หมดปัญหานะครับ เคสนี้จบที่คอยล์หัวเทียน ก็มาฝากเพื่อนๆ เผื่อใครเจอปัญหาเหมือนกับผม เหมือนกับผมที่เจอ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ สำหรับเคสนี้ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ